คันนี้มันไม่ใหญ่มากและก็ไม่เล็กมากครับ เหมาะกับคนเมืองนะผมว่านะครับ HRV ทำไมยังน่าขี่ ผมพาไปฟังรถครับ เชิญครับ HRV นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า ครับ เป็นรุ่น S โฉมแรกเลยครับ HRV นี่ค่อนข้างจะแข็งในเรื่องราคา เพราะว่า HRV กับ CRV นี่มันเป็นรถ ห้า ประตูเหมือนกัน ใช้งานได้ได้ได้หลากหลาย ที่มันยังน่าขี่เพราะหนึ่งนะครับส่วนตัวผมว่ามันสวยดูมีเสน่ห์ครับและราคามันก็ไม่โดดจนเกินไป ดูโฉบเฉี่ยวครับวัยรุ่นนี่แบบชอบนะครับวัยทำงานนี่ก็ใช้ได้สบาย ถ้าเทียบรุ่นในรถระดับเดียวกันค่อนข้างดีนะครับ HRV เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ วัยรุ่นกลางคนสูงอายุก็ขับได้นะครับ มีมีเบรกโฮเหมือนกันนะครับใช้งานสบาย ผมเป็นคนชอบภายในสีดำดูดุดีครับ เติม อี แปดห้า ได้นะครับ น้ำมันนี่ประหยัดนะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มได้ไปนะครับซื้อไปใช้งานได้เลย ราคาคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบห้า เป็นรุ่น S ผมขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พอที่สำคัญนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ เพราะผมเจอปัญหามาแบบจองซ้อนไม่อยากมีปัญหากับลูกค้า จองก่อนได้ก่อน ถ้าสนใจนะครับ มาลองขับได้เลยที่คาดีๆนครอินทร์พระรามห้านะครับ เหมือนเดิมครับ ผมมีการตรวจรถ one two car inspection เกรด A ทุกคันครับของผม เกรดอื่นไม่ขายครับ ขายเกรด A อย่างเดียว มีทุกคันครับ มี warranty การันตีให้ครับ สองหมื่น กิโลหรือ หนึ่ง ปี อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเนี่ยครับคือเหตุผลที่ทำไม HRV ยังน่าขับอยู่ครับ ยังไงลูกค้าลองพิจารณาดูครับว่าเหมาะกับการขับขี่ของลูกค้าหรือเปล่า